เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าคุณเป็นคนที่เกลียดไอ้โถส้วม หรือคุณอยากจะฆ่าไอ้โถส้วม ผมแนะนำเลยแบบนี้ Toilet Frontier สร้างโดย Dark End Toilet map นี้มันเป็น map แนวยิงพวกไอ้โถส้วมเอาท่านผู้ชมเนี่ย Behold the Army of Skibidi Toilet วิธีการ control ยิงกดคลิกซ้าย เล็งกดคลิกขวา reload กด R Inspect แปลว่าอะไรวะ Inspect แปลว่าตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมครับ เอาแหละเพื่อไม่เป็นการรอช้าเราอยากจะกระทืบ Skibidi เต็มทีละใช่ไหมเตชิน
อือฮึ
<laughs> โอเค โอเคปะท่านผู้ชมไปกันเลย มาตอนนี้เราก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเตชิน เกมนี้มันเล่นยังไงวะเตชินอธิบายหน่อย
อีกที่ผลิตจบ แค่นี้แหละไม่มีอะไรไม่มีอะไรละ
<laughs> อยู่ไหนอยู่ไหน
ว่าแต่ทำไมมึงหมุนอย่างนั้นมัน หมุนเป็นเบเบ้เลยเฮีย
เอาแหละท่านผู้ชมครับตอนนี้เราได้มาสนามรบเป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้พวกนั้นมันตัวอะไรนั่นมันไอ้พวกตัวโถส้วมแล้วท่านผู้ชม ตายแล้วก็ ตายแล้วตายแล้วมันก็จะหมุนลงส้วมแล้วท่านผู้ชม โอ้เสียงเกมดังชิบหายเลย แล้วมีเพลงติดลิขสิทธิ์ด้วยเยี่ยม โอ้โห เอ้ยเพื่อนเรามันเป็นSpeaker Man ตัวใหญ่มากกับ Cameraman เอ๊ะนั่นมันSkibidi Toilet แมงมุม โอ้โอ้โหเพลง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 ไม่ได้ไม่ได้ เชี่ยเพลงเหี้ย เพื่อนเหยียบมันเออเพื่อนเพื่อนขับรถชนมันได้ด้วยชิน
ไม่ได้
ไม่ได้อะ
ไม่ได้
มันมาเป็นกองทัพเลย Skibidi Toilet แบบทหาร
เฮ้ยนโม ใจมา
ฮะ อ่ะฮะ โห
โอ้ยเฮียขับตำผิด
โอ๊ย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 เพื่อนเพื่อนพาขับไปไหนโอ๊ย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  โหมันมาเป็นกองทัพเลย เฮ้ยนี่มันไอตัวโถส้วมใหญ่หน้ามันนี่คือแบบยิงฟันฟันสุดขาวใช้ยาสีฟันคอเกตมาแล้วผมไอตัวนี้มีปืนอยู่ด้านล่างด้วยแล้วทำไมมันไม่ยิงโอ้โอ้ใครว่าไม่ยิงใครว่าไม่ยิงเกือบตายแล้ว มันอึดมากท่านผู้ชมอึดโคตรๆเออท่านผู้ชมครับเกมนี้คือมันเหมือนจะซื้อปืนได้หรือเปล่าเตชินมันซื้อปืนได้ไหม
ซื้อปืนได้
โอเคมันซื้อตรงไหนอ่ะ
อ่าตรงข้างหลังจุดเกิด
ข้างหลังจุดเกิดมี jetpack ด้วยใช้ได้ไหม299 Robux ว้าว
มันมีดอกฟรีตาม map อยู่ถ้าเกิดว่าฆ่าไปเรื่อย
ว่ะ อันนี้คืออะไร Speaker Core ใช้แล้วจะแปลงร่างได้เหรอ
ๆใช่
เยเค
มึงจะแบบโดน UFO ดูดขึ้นไปแล้วก็กลายเป็นสปีกไททันสปีกกันแมน
MP นี่ท่านผู้ชมผมได้ปืน MP5 มาแล้วครับผมมีปืนพกด้วย อันนี้ปืนอะไร โอ้ปืนกรุ๊ปเยี่ยมไปเลย มาผมได้ปืนใหม่ละพร้อมกราดยิง โอ้ท่านผู้ชมปืนดีดโอ้โหกระสุนหมดเร็วมากท่านผู้ชม ปืนดีดแถมกระสุนหมดเร็วแต่ damage น่าจะแรงไหนลองดูหน่อย damage ลอง damage แรงแรงแรงใช่เล่นนะท่านผู้ชม แรงใช่เล่นนะสอยเฮลิคอปเตอร์ได้เฮลิคอปเตอร์โถส้วม เรียบร้อย ผมมันเกิดมาเยอะมากท่านผู้ชมตอนนี้ wave ที่37แล้ว ผมมีเงิน300อ่ะคือไม่อยากจะโม้ว่าผมรวยเกินไปอ่ะเนาะชินมีเงินเท่าไหร่
4,777
โอเคผมจนกว่าเตชินแล้วผม
ซื้อตัวละครซื้อตัวละครไปสามตัวละ
มันมีซื้อตัวละครด้วยเหรอ
ใช่ตัวละครละหมื่น
โอ้โห ไปแล้วผู้ชม
แล้วก็กูซื้อปืนอีก3,000
เออท่านผู้ชมเกมนี้มันมี skill ด้วยนะครับเนี่ยถ้าแบบเรากดตัว R ปุ๊บไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าแบบเรากดตัว
ยิงมายิงกลับอ่ะ
Q ของผมมันจะเป็น skill heal เพื่อนนะครับผม ก็ถือว่าดีอยู่
ก็ skill ก็แล้วแต่ตัวนะ
ใช่
แต่ว่าตัวกูมันไม่มีมันอึดอย่างเดียว
เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับเท่าที่ผมเล่นไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า map นี้มันก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็แค่เอาปืนมาไล่กราดยิงไอ้พวกโถส้วมบินได้กับโถส้วมขยับหัวไปมาฟันสุดจะแหลมคมด้วยยาสีฟันคอเกตนะครับผม
มึงจะพูด มันก็ไม่มีมันก็ไม่มีอะไรอ่ะมันก็ไม่มีคอนเทนต์เหมือนกันแหละ
<laughs>
มันก็ไม่มีคอนเทนต์จะลงเหมือนกันเลยก็เลยมาจบแบบนี้
เอาล่ะท่านผู้ชมครับผมคิดว่าคลิปนี้คง มีเพียงเท่านี้เนาะผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเตชินเป็นมีอะไรจะพูดไหม
อ่า มึงจะหวังอะไรกับ map เช่นนี้วะ